ทุกคนครับ อันนี้คืออาหารกระป๋องพม่านะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มีหลากหลายเยอะมากนะครับ มีตั้งแต่ไก่กระป๋องนะครับ เนื้อวัวกระป๋องนะครับ แล้วก็มีแกงกระป๋องนะครับ แล้วก็มีปลานะครับ ต้มปลากระป๋องนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ดูไม่ออกนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกกระป๋องด้วยนะครับ นี่ทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็เนื้อวัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขนมจีนนะครับ ทุกคน ขนมจีนแบบพม่านะครับนี่ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปหนึ่งกระป๋องนะ เพื่อจะไปชิมนะครับ ผมจะซื้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดูน่ากินมากทุกคน ดูครับ เป็นเนื้อนะครับทุกคน นี่ น่ากินอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ หน้าตานี่น่ากินอยู่นะครับทุกคนครับ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ ราคาก็ประมาณ 70 บาทนะครับทุกคนครับ ผมเลยไปซื้อมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อหมานะครับ เพราะว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าหน้าตาข้างในของมันเนี่ยจะน่ากินเหมือนในปกหรือเปล่านะครับ มานะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ข้างในนะครับ นี่ อุ้ย แน่นอยู่นะครับเนี่ย เปิดยากอยู่นะครับทุกคน อุ้ย อะไรวะ อุ้ย กระเด็นหมดเลยครับทุกคนครับ คือมันเปิดไม่ออกเห็นไหมครับ นี่ครับทุกคน เปิดออกมาแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เห็นไหมครับ เหมือนอะไรนะ ไอ้อะไรนะ ฮังเลบ้านเราเลยนะครับทุกคน แต่ว่ามีเนื้ออยู่สามชิ้นนะครับ 70 บาท ไอ้เหี้ยแม่งแพงเกินนะครับ แพงมากนะครับ 70 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ อุ้ย เห็นไหมครับ มีเนื้ออยู่หนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ สามชิ้นนั่นแหละ อันนี้เศษนะครับทุกคน ราคา 70 บาทนะครับ ทุกคนว่าแพงไหมครับ แต่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าครับ คือผมถ่ายตั้งนานนะครับ แต่ว่าลืมกดถ่ายนะครับ เพิ่งมากดถ่ายนะครับ สัตว์เอ้ย ต้องไปซื้อมาใหม่แล้วมั้งเนี่ย เอามาชิมเนื้อกันนะครับทุกคน รสชาตินี่คือแบบ นะครับ เนื้อนี่เปื่อยมากทุกคน ยอด โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ มาติดตามกันนะว่าผมจะเอาเนื้อกระป๋องอะไรมารีวิวให้ทุกคน เดี๋ยวพูดใหม่ อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าผมจะเอาอาหารกระป๋องอะไรนะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ